อุ้ยกดอะไรผิดวะเนี่ย ยกเลิกก่อน กดผิด คือผมอะอยากจะไลฟ์รวมกับ เอ่อแอคซันตินี่ใช่ไหมครับ แต่ว่าผมอะกดเชิญแอคซันตินี่แล้ว แต่ว่าแม็กไม่รู้ว่าแอคซันตินี่กดเข้ามาได้หรือเปล่า แม็กก็ ค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญซะด้วยสิ ของพี่มีคำว่าแขกรับเชิญแต่ของยายไม่มี แล้วเราจะทำเยี่ยงไรดี ทุกคน เรื่องนั้นไม่ขอเปิดแสงหน่อย ไหนลอง แม็กกดชวนไปแล้วครับ กดแขกรับเชิญใช่ไหมครับ แอคซันตินี่นะ แม็กกดชวนไปแล้ว เนี่ยแม็กกดชวน ทั้งซันตินี่ Official กับน้องนัท กดทั้งสองเลย งั้นคุยกับแม็กไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็วันนี้นะครับสองทุ่มก็จะ อี พี หกแล้วนะทุกคน <coughs> ใครรอดูอยู่บ้างนะ ชื่นบอกจะไป ไอ จี ละ นั่นน่ะสิ ทำอย่างไรดี หรือว่าเราก็คุยคนเดียว แต่ถ้าถ้าถ้าเขาย้ายไป ไอ จี เราบอกแม็กด้วยนะ แม็กจะได้ไป ไอ จี นะครับอู้ I love TikTok very much นะครับ แต่ว่าคือสมมติถ้าเขาย้ายแล้วบอกว่าบอกแม็กด้วยนะ แม็กจะได้ย้ายไปนะครับ โอเคบอ คนตามนี้นะ ไปเลยเหรอ ตอนนี้เหรอ โอเค งั้นเจอกันที่นู่นครับ บ๊ายบาย อ๋อ คือเขาเขาเขาบอกให้ย้ายไปที่นู่นแล้วใช่ปะ โอเคครับ จะบอกยังไงมีโทรศัพท์เครื่องเดียว โอเค make sense มาก ผมผิดเองแหละครับ สวัสดีครับ วันนี้สองทุ่มทันทีนี่นะครับไปะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น เหรอปะ